ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ มื้อนี้พานกฝึกมาฝึกครับ สองโตครับ พานกฝึกมาฝึกสองโต ตัวหนึ่งใส่ไว้พู้นครับ ทางใต้ๆ พุ้นนะครับ เจ้า 50 แล้วอีกตัวหนึ่งนี่ ยังบ่ทันได้ตั้งชื่อครับ เป็นนกขันคือยังเสียงแหบๆ ทั่วๆ ครับ พอดีผมนอนอยู่เถียงนาเขาเจ้าอยู่พุ้นครับ ใส่ไว้ต้นนี้ครับนี่ ต้นเสือกน้อยนะครับ ติดป่าอ้อยนี่ล่ะพี่น้อง อ่ะ ไปเบิ่งนำกันครับ เสียงเพิ่นเฮียก เสียงเพิ่นคู่อยู่ครับ ออกมาฝึกไฟแรกเลยครับ นกตัวนี้ เป็นไดพี่น้อง เสียงขันกับ เสียงจังไดดอกพี่น้อง กูกเดียว เสียงกลาง เสียงทั่วๆ ครับ นี่ ย่างมาเป็นไดน้อ เห็นดีอยู่ โอ้ พี่น้อง หมานแล้วครับ บาดนี้หมานแล้ว จักเป็นนกหยังครับ ฝนก็สิตกเพราะฝนครับ ครึ้มเดี๋ยวนี้ อากาศครึ้ม นั่นครับ นั่น ดิ้นตับๆ อยู่หั่นครับ เห็นบ่ครับ เอา ฝนก็ตกมาเพราะฝนครับบาดนี้ เดี๋ยวนกลงทันบ่ครับ เอา ขาตั้งกล้องก็บ่ได้เอามาครับ เอา เดี๋ยวจะหยุดภาพไปก่อน เอานกลงมาก่อนครับพี่น้อง นี่ครับ เอา ได้กำขานำหมู่แล้วครับบาดนี้ เนาะ เล่นอยู่เถียงนาครับ ใหญ่สงครับ เสียงมันเข้ามาฮ่วมตอนไหนบุครับ นี่ครับ เชลยครับ นกฝึกครับ นกฝึก นี่เชลยเพิ่นโตแรกครับ โอ้ ติดจะโดนแล้วตี้พี่น้อง เพราะว่าผมเสียบหลับครับ ช่วงหนึ่งมันเฮียกสู้กันอยู่ก็เลยว่ามันสิมาใกล้ นี่ครับ ต้นโตครับ นกฝึกครับ นี่ เทื่อแรกของเพิ่นครับ เสียงถั่วๆ เสียงแหบๆ เอาสองหน้ามาครับมื้อนี้ สองหน้ามา พะเนียดป๋าอ้วนครับ มาแล้วครับ พี่น้องเอ้ย ได้กำขานำหมู่แล้วครับ นกฝึกนะครับ นกฝึกเทื่อแรก พิงไว้ป่าอ้อยเขาเจ้านี่ครับ ฝนกำลังริน ทีแรกเห็นเพิ่นบินมานี่ครับ บินมาต้นดู่ต้นนี้พี่น้อง มาต้นดู่ต้นนี้ก็ไปตกดู่กกนี้ บัดนี้เสียงเจ้านี่ก็เรียกนะครับ ยังบ่ได้ซื้อ อาจสิใส่ซื้อมันจังไดล่ะครับ ยังว่ากันไม่ เจ้าเสียงแหบๆนี่ครับ จักสิเป็นตัวผู้ตัวแม่พี่น้อง นี่ นี่ครับ โอ้ บาดเบิดพี่น้องเอ้ย นี่ แต่ว่างามอยู่ จักสิเป็นจังไดครับ ถุงเขียวก็อยู่ ถุงเขียวก็อยู่เถียงนาครับ เดี๋ยวถือไปหาเถียงนาเพิ่นก่อนครับ นี่คือต้นโตเจ้านกฝึกครับ ยังบ่ได้ตั้งชื่อพี่น้อง เดี๋ยวยังสิตั้งชื่อเพิ่นใหม่ครับบัดนั้น <laughs> ออกเทื่อแรก เสียงขันมีแต่อยากหัว อยากหัวครับ กรอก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  เสียงแหบๆจังไดดอกครับพี่น้อง เอา มาแล้วครับ บาดนี้ครับ เชลยเพิ่นครับ ฝนตกแฮงแล้วพี่น้อง เข้าเถียงก่อนครับ ไปปลดอยู่เถียงเนาะ ตอนนั้นมันโดนครับ ช่วงนกขันเรียกออกกันนะนี่ โดนหลายก็เลยเซาอัดครับ เลยมาเบิ่งตอนช่วงมันเซาขันครับ เฮ้ย บ่มีช็อตนั่นเลยครับ เอาแต่ช็อตตอนถืกรถเนาะพี่น้องนะครับ เดี๋ยวกำลังย่างกลับเถียงพุ่นนะครับ เฮ็ดเอา เฮ็ดเอา ไงสงนอนหลับเนาะ ผมกำลังเสียบๆแหม เนี่ย นกมัน ครับพี่น้อง มาฮอดเถียงแล้วครับ หม่องเซาครับ เออ อากาศมืดครึ้มฝนรินครับ นี่เจ้าของเถียงเพิ่น
จริงอยู่อะ
ฮะ เป็นไง นั่น เป็นไดผู้ให้ <laughs> ขันเสียงผู้ให้ แหบๆ อ้าว หมานบ่ บานนี่ หมานแล้ว ฝึกเทื่อแรกครับ อ้าวยกโป้ให้ได้แม่เว้ย หมานแล้วยกโป้ให้แน่ กดไลค์ไปได้ไหม ยกจังเสีย เยี่ยมครับว่าซั่น
เยี่ยม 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 เยี่ยม
เออ โอ้ เอาครับพี่น้อง เดี๋ยวจะไปเอาเจ้า 50 นกฝึกอีกตัวหนึ่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตปลดนกออกก่อนเด้อครับพี่น้อง นี่ครับ บาดเบิดรถ ใหญ่สงกับทีมงานเดียวกันครับ มักนกกำลังเฮ็ดตุ่มนกอยู่ครับนี่ หมุนเบิดครับทางนี่ เอาพี่น้อง ให้อาจารย์ใหญ่เพิ่นนับหางให้ นับแฮงๆได้ไหม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก 12 ต้น
ได้ 12 เส้นอยู่บ่
เออ
เอานับไว้กันนะ นับจังได๋เส้นมัน หนึ่ง
หนึ่ง
สอง สาม
สาม สี่ ห้า หก
เจ็ด
เจ็ด แปด เก้า
เก้า
10 10 11 เอา
แน่ นับแนวใดดูนี่
11 หนึ่ง
11 เส้น
นี่บ่เอามันบ่นี่
อันนี้น้อยนี่บ่แม่นหางมันเนาะ บ่เอาเด้ เอาแต่หางใหญ่มันครับ
11
โอ้ นับเบิ่งใหม่ดู
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11
เอา นกจังได๋คือหางมี 11 เส้น แม่นมันหลุดอยู่นี่พะเนียดนี่บ่ เบิ่งอยู่ในพะเนียดดู
บ่
มีบ่
บ่
เอา โอ้ย ก็ของดีแล้ว ใหญ่สงเอ้ย กันหาง 11 เส้นเนาะ ดากทีจัดพี่น้อง คันมันบ่หางหลุดนะครับ นับตอนนี้ก็คือได้ 11 เส้น ถ้าหางหลุดก็สิเป็น 12 อยู่ดอก บักเสียงม่วนๆ บินแว่งๆ มาบักนี้คักแท้เด้ ว่าซั่น ใหญ่สงแล้วว่ามาหน้าเราครับมื้อนี้ เอาเบิ่งให้ดูครับ เซียนใหญ่เป็นได เป็นได เว้าแต่หัวล้อมาหลาย มันขันขึ้นทีแรก <laughs> แม่นข่อยปล่อยเด้อว่าติ คันสิขันซ้ำนี่ติ เออ เอาครับพี่น้อง เอาใส่ถุงเขียวก่อน เอาถุงขึ้นมากันน่ะ ขาบ่แม่นเบลบ่ มันดิ้นแฮงว่าหั่น โอ้ย ใส่ทีมงานนี่ล่ะ กึ๊บ ครับ ได้แล้วครับ หนึ่งแต้มครับ วันนี้ครับ นกฝึก ครับ อาจารย์ใหญ่เพิ่นกำลังเบิ่งว่า โอ้ ขันเสียงขี้หลายๆ มันคือหมานแท้ว่าซั่น เพิ่นว่าครับ เพิ่นกำลังซ้อมอยู่ครับบาดนี้ พุ้น เสียงเจ้า 50 โต้ยโต้ยตกโต้ยโต้ยตกอยู่ครับ ไปเอาลงก่อนครับพี่น้อง สรุปก็สิได้แต้มเดียวนี่แหละครับ เออ อากาศมืดครึ้มมาแล้วครับ มื้อนี้เอามาสองโตครับ ตัวนั้นก็เจ้าตัดหญ้าอยู่หั่นครับ มันก็เลยอยู่ใกล้นก ก็เลยนกบ่มีมาครับ หั่งก็บ่ไกลบ้านปานใดครับ ไม้นี่ก็เคยมาตั้งแต่ปีกายนี่ครับ ปีนี้เพิ่งมาครับ เพราะว่า เจ้าของนาเพิ่นก็เลี้ยงนก ทีมงานเดียวกันเคยแบ่งเพิ่นมาครับ ก็เลยบ่ได้มาต่อจักเทื่อเพราะว่า เพิ่นก็มาต่อดุอยู่นาเพิ่นเนาะ มื้อนี้เพิ่นก็เลยว่า มาอยู่นาก็เลยนัดกันออกมา เล่นก็เลยเอานกฝึกออกมาครับเอาจังไดสิตัดภาพไป นี่ครับใส่ต้นนี่ ใต้ต้นพุ่นละครับ นี่ครับ เจ้า50ใส่ไว้นี่ครับแต่ว่าบ่มีหยังครับพี่น้อง เอาลงก่อนเด้อครับ ครับพี่น้องเอาลงมาครับ เจ้า50นี่ใส่หน้าเดียวครับ ตัวนกฝึกตัวนั้นอีกตัวหนึ่งใส่ สองหน้าครับ นี่เจ้า50ครับนี่ ไฟที่ สอง หรือไฟที่สามนี่แหละครับเพิ่นนี่ ผมก็จำบ่ได้เนาะ <laughs> ประมาณ นี่แหละครับ เพิ่นนี่บ่มีหยังครับ เอาเดี๋ยวตัดภาพไปพูดแล้วครับไปเถียงนาเลยครับบัดนี้ เอาครับมาฮอดเถียงแล้วครับอาจารย์ใหญ่เพิ่นกำลังพิจารณาซ่อม เจ้า50อยู่ครับนี่ เจ้า50ออกฝึกเทือที่สอง หรือสามนี่แหละครับประมาณนี้ อันนี้ก็ ต้น50นี่นาเดียวครับ ส่วน นกฝึกอีกตัวนี้เพราะนี่ตั้งซื้อนี่ครับ สองหนาครับ พะเนียด เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ ปลาอ้วนคนผู้ให้ขี่โผใหญ่ครับ ใส่บริการเพิ่นพะเนียดสองหนาไม่สาวเพิ่นนำ สรุปแต้มครับ ได้หนึ่งแต้มครับจากนกฝึกครับ ตั้งซื้อให้นะ ตั้งซื้อวางไหน ตัว นกฝึกว่าไม่นี่เพราะมันมีซื้อตั้งซื้อให้นะ
นี่บ่
พี่ไหม
ใช่บุญบ่
เออ
อ๋อบักแหบมหาเสน่ห์ยังว่า
โอ้เจ้าแหบบ่
เออ
โอ้ เจ้าแหบแม่นบ่
เออเจ้าแหบ
เอ้ยขันบ่เป็นแต่ได้พะโลติ มันเป็นยังไงมันขัน <laughs> เออบอกกับพี่น้อง FC พ่อใหญ่น้อยเนี่ย เอามาใส่ที่แรกเป็นไดก็ได้ยินเสียงขัน
<laughs> พอต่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 อนุ้ย แต่ว่านกซี่นี่มันจะมัน
ครับ มานี่ดีบ้านี่
แล้ว มันมัน
แต่บ่มักเสียงขันแม่นบ่ครับ
มันเสียงขันมัน
ได้ปล่อยกับแบบนี้แหละติ
<laughs> ที่แล้วก็ปล่อยไป
เออบ่ทันได้ทดลอง โอ้
โอ้ยสิได้นกเรื่องนี้ปล่อยไปยังวะ
แน่เอาแล้วคือตัวนี้แหละติ
เออทั้งซี่แล้ว
เอา
เบิ่งจังหน่อยดิ
เจ้าแหบ เอา จังซั่นผมกับใหญ่สงนะครับ ทีมงานเดียวกันเนี่ย แต่ว่ามานาเพิ่นครับ เพิ่นบ่ได้เอานกมาครับมื้อนี้ ก็อำลาพาจากพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่กับช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อย ได้กำขาแล้วเด้อพี่น้อง นำหมู่แล้วครับ อุ่นเครื่องคอยขยับขยับไปเรื่อยๆ เนาะ โดนๆ ได้ทีหนึ่งครับ ก็ยังดีเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้อง ที่ติดตามช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยนะครับ 9 เดือนกว่าจนครบ 1,000 ซับ 1,000 คนติดตามเนาะ กราบขอบพระคุณเนาะนะครับ ทุกท่านทุกคน สวัสดีครับ ใหญ่สง สวัสดีพี่น้องเอฟซีนำเนี่ย
สวัสดีครับ
ครับผมครับ ครับ